ห่างกันเจ็ดปี
แม่สักเต็มหลังเลยนะครับแม็กนัมเกียรติชัชนัน เป็นนักมวยที่กำปั้นหนักนะครับรายนี้จับตาดูให้ดี
จะต่อยโดนหรือเปล่าครับหรือว่าจะโดนต่อยครับดาซินวานี่แม่คล่องโอ้ย
โอ้ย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 
นี่แหละครับนี่แหละครับต้องระวังครับ ถ้าเครื่องไม่ฉ่ำไม่ร้อนบนเวทีนี่ มัวแต่ ปั้นหน้าเขียนคิ้วเดียวก็จะโดนอีกอ้าว
แม่กลืนน้ำลายเอื้อกเลยครับเมื่อสักครู่ครับแม็กนัมเจอกำปั้นของเซดริกเข้าไป บวกกำปั้นขวามาหมัดหนึ่งแม็กนัมโอ้โหดูครับเนี่ยกระโดดต่อยเลยเซดริก
โอ้โหลูกอะไรครับ มาแบบลูกผสมครับเข่าลอยโอ้
อ้าว โอ้โหเต็มเต็มครับ
ย ก้านคอสิครับท่าน ก้านคอสิครับท่าน ทีเดียวไม่เหลียวแลไหวไหม แปด เก้าเรียบร้อยโรงเรียนช่องแปดครับแม
โอ้โหดาววิบปั๊บวิบปั๊บเลยครับเซดริกดาซิลวาครับ
่
โอ้โห เดี๋ยวต้องไปดูช็อตสวยๆครับ นี่ครับชี้ให้ดูแล้วครับว่าแข้งนี้ครับที่ผมเตะ แม่นี่ก็คงจะเจ็บใจตัวเองแล้วครับไปพลาดครับ
โอ้โหเต็มเต็มแข้งเลยครับ
ดูครับ
จะก้าวไปต่อยขวานะครับแข้งขวามาก่อนครับ โอ้โหเข้ากรามครับ
โอ้โห
นักแข้งฟาดกันที่กรามครับนี่ครับ จะไม่หลับได้อย่างไรครับ
เรียบร้อยครับ
นับสิบเลยครับ โอ้โหเต็มเต็มแข้งเลยครับ
ดูครับ
จะก้าวไปต่อยขวานะครับแข้งขวามาก่อนครับ โอ้โห
โอ้โห
เข้ากรามครับ